กองหนึ่ง ไก่บ่ได้เรื่องหมดหลีกก็ได้
มันของมันมันสิ มันเสียทาง ถามพุ่นติล่ะพุ่นน่ะโอยโอยอยู่พุ่นก็เว้าถามนำนั่นติล่ะพุ่นพญายศน่ะ มันเป็นหยังคือฮ้องโอยโอย
อ้าวก็สัมภาษณ์ อันเจ้าของสวนก่อนละเนาะ
สัมภาษณ์หัวหน้าเกษตร
เออ สวัสดีค่ะวันนี้เฮาก็มาพ้อกับป.ฉลาดการเกษตรค่ะ วันนี้เพิ่นก็ สิกวดมันแล้ว <laughs> วันนี้อันขุดได้เท่าไหร่ล่ะค่ะ
มื้อนี้เฮาก็ได้6 ตันกว่า สองโลด
เอาไปขายได้สองรถ
โลดละ3 ตันกว่า นั่นๆๆพุ่นไปส้มพุ่นโอ้เงาเงาบ่ใหญ่พุ่น
สวนนี่มันจักเดือนจักปี
ตัวนี้มัน 9 เดือนหัวน้อยพุ่นเอาน้ำสุพรรณย่อคือสุพรรณ
เอาก็ให้ทีละเว้ยเจ้าของ
ย่อย่อเจ๊เดียว
เจ้าของเกษตรทีละพี่เอ้า
มันหัก
เดือนมาสิอย่าให้มันขาดเลยสิ
โอ้ยเอามันขาดมาโซ่
ตัวของรถไถเอาเบิดเลย
ตัวนี้ก็
โอ้ย
ตัวนี้สิซ้ำแขน
เดี๋ยวเบิ่งเอานี่ก่อนเดี๋ยวพ่อ
เออ
เดี๋ยวให้ว่าบ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง
ว่าได้เรื่องเอาทำนี่ก็พอนะเอา
เออ
เอาโบยย่อไปพุ่นนะ
เอาย่อเบิ่ง
โอ้ยเสียดายเดี๋ยวมันขาดเนาะ นี่ไหนหมองมันขาดแล้วก็จกงัดเอานี่ก็คือหลายหัวเท่านี้ เอามาตัวไหนเดี๋ยวสุพรรณ
บักลายของน้องของรถ
เอาเว้ยเฮ็ดแม่นเบิดเพราะมันอันย่านมันถือกันนี่ว่าว่างเนาะ
พี่เอาโจ๊กมาเคลียร์เอาอยู่นี่ พูดขาวพี่เลยสิ พูดอ่ะ
เออฮะกูมีกระจกงัดเอา
ครับ ต้องเพิ่นมันมา
ตัวนี้ฝ้ายขุดค่ะฝ้ายขุดฝ้ายยุก
ฝ้ายขุดแล้วสิหักเลย
<laughs>
ง่ายหลาย
ทางนี้ฝ้ายสับค่ะ จอกแจ๊กจอกแจ๊ก
ถือก่อนก่อนไปนำ
<laughs> ทั้งผู้ขุด ทั้งผู้นั่งว่าติ ทั้งผู้สับก็แอวสิหักเบิดแหละ
โอ้ยขอพ่อของใหญ่
<laughs>
แอวไปก็แอวและล่ะ แต่เด้ มันหัวใหญ่ ใหญ่อีหลีหรอ
เว้าแล้วบ่ถอดหมวก
เอาเสียจะได้ทำงานเนาะมันสิจะถอด
สีดำ
กำลังไปการไปงานก็มันหัวใหญ่
อันนี้เฮาเป็นมือกล้องเฮาอยู่ทางหน้าผู้สับบ่ได้
นาริตะว่าหั่น
เทื่อเพิ่นมือลอยมันสิ
นี่มันต้องอารมณ์จังซี่นี่
วันนี้ฝ่ายสับก็สับเบิดมือค่ะ ฝ่ายสับยิ้มบ่ได้ค่ะ คาหมวก
บ่ได้แขวสิถือหิน หินสิโป่งใส่แขวอีแตก
เว้านะตินาริตะ
ฮักก็เว้าอยู่นี่เด้อค่ะ
เอาเลยเด้
คือเว้าคอยแต่มันสิเว้าได้คือจนได้ยินเท่านั้น
ยิ้มบ่ได้
กิโลพุ่น
แม่น
พ่อของใหญ่เป็นจังไดคะ นาริตะ
พอใจค่ะ
หัวไปขายมันยังอันอยู่ยังสิมาสัมภาษณ์อยู่ว่าซั่นเดี๋ยวนี้นะ
สัมผัสบ่ทันเบิด
ก่อน
สัมผัสไปขายพ่อ
ภาคใต้ โนนิกาที่บ่เนาะ โอ้ยบ่คือบ่ยก
สัมผัสดูหล่อซื้อให้หยังขอดน่ะ
คือหยัง
ซื้อขอดให้หยัง
โอ้
ถือไว้บ่ถ้ามีผู้เว้าเสียงแฮงคนได้มอก
ประหยัดนะคะ
มาคนมั่นเกษตรเพิ่นมั่นเกษตรพ่อใหญ่ลาด และบาทนี้5 ไร่นี่5 ไร่นี่เพิ่นอ่านเอา40 ตัน5 ไร่นั่นอันใดของเพิ่นอยู่ดอก
เออ
หัวมันเพิ่นดี
<laughs>
มันเพิ่นน่ะกำลังเริ่มปีนี้ระบบน้ำหยด
พูนแท่งน้ำเพิ่นพูน
เอา พูนแท่งน้ำอยู่เทิงพูน พูนทอเพิ่นไป <laughs> พอบาทนี่พูดไปพุ่นหาตีโปโกงอยู่พุ่น
โอ้อย่ามากเลย
<laughs>
ต่อจากนั้นมีตะก็แล้ว
อุ้ย
โอ้ไก่ก็ต้องไข่ได้หนิจังหวะเป็น
ไป หัวมันเพิ่น โอ้กันเลย
ได้ที่นี่ตัวร้ายเด้ตอนค่ะ เยี่ยมตอนค่ะมันอยากได้กินนี่ตัวร้ายมาใจเด้
เห็นตัว กล้องล่า เอาดวงอันนั้นใส่ นักถึงตีนยามได้ฟงดงเลย กล้องน่ะ
จะว่าคำบัวทุกทา
เอา
เบิ่งในพันทายอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยบ่ได้เข้าปานนั้นดอก
เจ้า ใช่
ใช่หรอ
เอามันตั้งท้อง อ๋อ มันตั้งท้อง
เหนียว
อันนั้นเพิ่นสิล่าวงการเลยน่ะ
อืม
เรือมันหัวใหญ่ว่าซั่น
แล้ว
ติดที่เล็บเว้ยแต่ว่ามันได้ถือไม้ ถือไม้เคาะอยู่ซั่น
หัวใหญ่ดินกระติด
ตั้งไว้ดีๆเด้อดังจุก สั่นมันเคาะจะหัวจะโกนต้นน่ะ
มา ยังระวังเด้อเว้ย
เจ้าของมาลองนั่งแน่งอยู่
อุ้ยแม่นหยังนี่
ไปแล้ว
เอากัน
ตอนนี้ก็เลือกลำมัน ตัดไว้ปลูกต่อไป ตัวนี้พันธุ์หยังล่ะพ่อ
ข้ามเรื่องแล้ว
ตัวนี้เตรียมสิขุดมื้ออื่น
เหลืองแดงมันผ่าน
ก้านเหลืองก็สิเป็นสีเหลืองๆ ลำต้น ซุมไฮ่เทิงเนี่ยอายุเท่าใดนี่พ่อ
ทำกัน
7-8 เดือน
9 เดือน
9 เดือน ตัวนี้ก็เลือกเอาต้นที่มันคิดว่าจะแข็งแรงที่สุด เป็นท่อนพันธุ์ที่ดี ตั้งไว้สิอันได้หลายปานใดปีนี้
8 ตันต่อไร่
บ่นับตัวใหม่นี่
มันซุ่มก่อนมา
ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดแบบระบบน้ำหยด พ่อขุดมาแล้วจักไร่ที่ผ่านมา ประมาณ
แล้วมันก็สิ 5 ไร่
แล้วตัวใต้นั้น ได้ไปแล้วจักตัน 5 ไร่
กะสิ 40 ตัน มันสิถึงประมาณ 40 ตันนั่นแหละนะ โอ้ย ลงแล้วเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง
พ่อสิเฮ็ดกองไว้แล้วเท่าใด รถซาว นี่ก็ตัดเลือกท่อนพันธุ์มันเพื่อที่จะเฮาปลูกในเทื่อต่อไป คาดว่าขุดซุมนี้แล้ว แล้วก็สิเตรียมดินปลูกต่อไปเลย เวลาเฮาเลือกท่อนพันธุ์ เฮาก็เลือกต้นที่มันสมบูรณ์ ตัวนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ เลือกตัวที่มันบ่มีเพลี้ย มันก็ลำใหญ่ เพื่อที่มันจะบ่แห้ง แล้วก็บ่ตายเร็ว เทื่อก่อนนี่เพราะว่าคันซุมสิเก็บไว้นั่น บ่ทันให้ตัดปลายมัน แต่ตอนนี้เฮาตัดปลายมันไว้โลด เพราะว่าสิปลูกต่อกันไว้อยู่ แต่คันบ่ทันปลูกไว้ บ่ให้ตัดปลายมันออกซุมนี่ ว่าซั่น บ่ให้ตัดออกหลาย มันก็สิต่ออยู่จั่งซี้ เวลาเฮาเอาไว้นานๆ มันก็สินานแห้ง อันนี้ก็บรรยากาศดี อากาศเย็น บ่ฮ้อนปานใด